อ่า สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะค่ะ หลังมื้อไปเฮ็ดบุญเนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็ไปแห่ต้นผ้าป่าที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ ได้ยอดนะคะ มื้อวานนี้เนาะค่ะ ได้ยอดอยู่ที่ สองห้าหก สองห้าสามเนาะค่ะ
ครับผม
สองห้าหก สองห้าสามเนาะค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ หาอยากไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เยี่ยม
ครับผม
เพราะว่าห้าสามสามห้ามื้อวานนี้มันตรงกัน
อื
ตรงคือหยัง
ม
วันที่สิบแปดมื้อนั้นไปรำบวงสรวงแม่นบ่
ครับผม
แม่ครูก็เลยไปจุดธูป ธูปนี่ ธูปเป็นถุง แต่ปู่เลาเรียกเอาอันนั้นล่ะ
ครับ
ให้แม่ครูไปจุดว่าซั้น ไปจุดเสี่ยงโชคเด้อว่าซั้นเลาว่า ก็ไปจุดได้หนึ่งสามห้าแม่นบ่
ครับ
ค่ะหนึ่งสามห้าค่ะ
ยิ้ม
หนึ่งสามห้า
เออ หนึ่งสามห้า ไป ไปจุดธูปได้หนึ่งสามห้านะคะ เอฟ ซี ว่าคือบ่เห็นเลขธูปว่าซั้น เพิ่นคือบ่ลงให้ แต่ว่านี่ล่ะแม่ครูก็สิมาสรุปให้เนาะค่ะ หนึ่งสามห้า บัดทีนี้มื้อวานนี้แม่ครูรวบรวมปัจจุปัจจัยเรียบร้อยนะคะ บัดนี้ก็เลยมีเหรียญบาทเหรียญห้านั่นล่ะรวมกันเลยลงท้ายด้วยตัวนี้ เพิ่น เพิ่นเลยว่าเอาเพิ่มบ่ บ่ บ่เพิ่มเอาแค่นี้ล่ะ เอาตามยอดนี่ล่ะ เพราะว่าเอายอดจริงเลย
ครับผม
ค่ะ ยอดจริงที่เราบ่ได้แต่งบ่ได้แปลงอิหยัง ก็อยู่ที่หนึ่งห้า โอ้ สอง สอง สองห้าหกเนาะพ่อเนาะ
ครับ สองห้าหก
สองห้าหก สองห้าสามนะคะ
สองห้า
บัดนี้ห้าสามสามห้ามันไปตรงกับเลขธูปแม่ครู
อืม ครับผม
เลขธูปแม่ครูมันเป็นหนึ่งสามห้า อันนี้เป็นสองสามห้าจั่งซี้
ครับ
เนาะค่ะ มันก็หวุดหวิดกันหน่อยเดียว นี่ล่ะ เราก็เสี่ยงโชคเบิ่ง อันนี้มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่ายอดผ้าป่าเป็นจั่งซี้
ครับ
แล้วก็จุดธูปได้จั่งซี้นะคะ
ครับ
ก็วัดเดียวกัน วัดสาสนุบลวราราม ก็ไปร่วมสร้างนั่นล่ะค่ะ ร่วมสร้างทั้งศาลา แล้วก็สิเฮ็ดถนน บัดนี้ถ้าองค์พญานาคเพิ่นแล้วก็สิได้เฮ็ดถนนเข้าไป
ครับผม
เพราะว่ามันในเติบอยู่เดะเข้าไปมัน
ในเติบครับ
เพราะว่าพญานาคบ่ได้ บ่ได้สร้างอยู่หม้องเดินเดินทางนอกเนาะ
ครับ
สร้างที่ที่แม่ครูไปซื้อไว้สองไร่ถวายวัด
ครับผม
ค่ะ แล้วก็บัดนี้เราก็ต้องย่างไปสิประมาณจักเมตร
ประมาณ ร้อย เมตรนะครับ
ร้อยเมตรแม่นบ่
ครับ ร้อย เมตร
ค่ะ ร้อยเมตร เพราะว่าช่างเสยก็เดี๋ยวนี้เทิงเฮ็ดเทิงลำบากอยู่ เพราะว่ายุงหลาย
หลาย
ครับ
เทิงยุงงึดเลาเนาะ
อีหลี ค่ะ
หลาย
ไทเราเข้าไปอยู่บ่ได้ เห็นแตงโมไปถ่าย
มื้อวาน
ค่ะยอก
คลิป
ๆ แยก ๆ อยู่
เออป๊าด
ครับยุงลาย
เพิ่นเฮ็ดได้ แสดงว่าซั่วเลาสิติดเจ็ดมันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเดะ
ครับผม <chuckles>
แต่ว่าเลายังมีเซนส์ว่ายุงบ่กัดเลาบ่
ยุงลายหลายดีครับ
ยุง
<chuckles>
ยุงเต็มอยู่ในป่าแล้วบัดนี้เลาก็ยังไปได้เนาะ
ครับ ครับผม
เลาก็ยังเฮ็ดได้ แต่ว่าถือว่าเลาใจเย็น ถึงสิมีแนวช่วยเพิ่นบ่ให้มียุงกัดบ่
ครับ
ยุงหลายหลาย ยิ้มจนไล่แตงโมออกมา
เออ ปกติน่ะ คนเราเข้าไปยังมียุงหลายนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า อั่น แต่ว่าช่างเสยเลาไปเลาได้โชคนำแหม เทิงเสียงนกร้องแม่นบ่
ครับเสียงนกร้อง
ค่ะ
มีแปลกแปลกหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเลาก็ว่า
แม่น แล้วก็มีก
เฮ็ดเออ
กิ้ง
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เห็นแม่นบ่
ครับ กิ้งก่าใหญ่สีทอง ๆ ครับมาเป็นหมู่
อืมเพิ่นว่ามามาให้เบิ่งเลาทำงาน
ครับผม
เพราะว่ามาเบิ่งเลาเฮ็ดงาน เลาเฮ็ดแป๊บเดียวแหมสิแล้วแล้ว
ครับ <chuckles>
ให้ว่าเดี๋ยวนี้เศียรขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
เศียรเก้า
ขึ้นแล้ว
ครับ
เศียรนะคะ
เสร็จเรียบร้อย
เก้าเศียร
องค์เจ้าย่าเด้อค่ะ
แล้วครับ
ครับ
พญานาคองค์ใหญ่ บ่แม่น บ่แม่นขดเดะ กำลังสิเลื้อยเพิ่นสิเลื้อย
โอ้ความยาวนี่ ยิ้มไปเบิ่งนี่ก็สิว่า ก็ประมาณหลายเมตรเติบ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ประมาณห้าสิบเมตรคือกันครับ
คือ อั่น ได้ยิน ได้ยินขาเหี้ยนเว้าอยู่ผู้ ผู้รับเหมา
ครับเพราะว่าเพิ่นโค้ง เพิ่นโค้งไปโค้งมานะครับ
<laughs> ผู้จัดการส่วนตัว
อืม
ผู้จัดการส่วนตัวเสยว่าแม่นห้าสิบเมตรว่าซั้นว่า
ครับ ประมาณ ห้าสิบ พู้นล่ะ ผมเบิ่งเบิ่ง
บ่มันยาวแล้วก็ใหญ่เนาะยาวใหญ่เกี้ยวขึ้น
ครับครับผม
โอ๊ย เลาก็เฮ็ดดีคัก
อืม ครับ
แต่ว่าฝีมือช่างเสยล้วนล้วน รอไปเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดมา ผู้ใดมีโอกาสให้ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วเนาะค่ะ ที่ปัจจุปัจจัยที่แม่ครูนำไปสร้างก็นี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เห็นเป็นโตเป็นตอนเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากร่วมบุญมานำจั่งซี้น่ะค่ะ มื้อวานนี้เพิ่นก็ไปถวายร่วมอยู่วัดเนาะค่ะไปห้อยไปแขวนผู้ละร้อยสองร้อย
ครับผม ครับ
ถ้ามีน้อยเราก็เฮ็ดตามน้อยเนาะค่ะตามมีตามเกิดนั่นล่ะอยู่กับแรงอธิษฐานเรา
ครับ ก็ ถือว่าเอฟ ซี ไปหลายอยู่ครับ มื้อวานนี้ก็ดาย เทิงยากไร่ยากนาเนาะ
แม่น
ครับผม
คนก็อยู่ได้ญ้อนความหวังคือว่าล่ะคันเราบ่มีความหวังเนาะ
ครับผม
มันก็คือขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็จุดที่เรา อั่น ยึดมั่นถือมั่นก็คือองค์ปู่เรา
ครับผม
ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าเราบ่สามารถเห็นตนเห็นตัวเพิ่นดอก เราก็ได้กราบได้ไหว้คือพระพุทธรูปนี่ล่ะ
ครับ
ไปวัดไปวาเราก็ได้กราบได้ไหว้ ก็บ่เห็นตัวจริงเพิ่นจักอันเนาะค่ะ แต่ว่ามัน มันขึ้นอยู่ที่ใจเรา ใจเราสมัครอยากเฮ็ดจั่งซี้ ใจเราสมัครอยากเฮ็ดบุญจั่งซี้ มื้อวานนี้ก็ โอ๊ย คนมากหน้าหลายตา
โอ้ คนหลาย
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ครับผม
ทางไกลทางไกลก็สิเห็นดอก เพราะว่ายิ้มเพิ่นถ่ายทอดสดอยู่
ครับ ครับผม <chuckles>
เห็นอ้ายหำเฉลิมพลเนาะค่ะ
ครับ
ก็สมใจผู้เฒ่าเนาะค่ะ เพิ่นอยากเบิ่ง ก็ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพให้ก็คือป๋าหำน้ำพองเรา
ครับผม
เนาะค่ะ เพิ่นได้ว่าจ้างเฉลิมพล มาลาคำ
ครับ มื้อวานนี้เพิ่น เอิ่น ป๋าหำบอกว่า "ยิ้ม ๆ ไปถ่ายรูปให้พ่อแหน่" ว่าซั้นว่า กำไมค์ไว้อย่างดี ว่าสิเอาจักเพลง <laughs> ถืออย่างดีครับผม
ถือไมค์ไว้อย่างดีเดะ ว่ามันสิขึ้นไปร้องเพลงป๋าหำก็ดาย
<laughs>
ขึ้นไปไปประกาศว่าสิขอถ่ายรูป <laughs>
<laughs>
เพิ่นสิ
ครับ
สิฟ้าวไปหยังว่าซั้น หำสองหำเพิ่นเว้ากัน
เออ ครับ
<laughs> หำเฉลิมพลกับหำน้ำพอง
กล้องก็แล่นนำก้นติ <chuckles>
สิฟ้าวไปหยังว่าซั้นผู้นั้น เพิ่นไปถ่ายรูปคู่กันเนาะค่ะเพิ่นก็คือป๋าหำนี่เลาก็เป็นเจ้าภาพหลายอย่างเนาะค่ะเป็นศิลปิน
ครับ แม่นครับ
สิเป็นผู้นั้นผู้นี้เอามา หั้งบางเทื่อก็สาธิต
ครับ
ทองจันทร์น่ะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ คือเพิ่นบุญล้วนๆค่ะ คือพ่อหำกับแม่ประไพนี่คือเป็นหยังว่าติเพิ่นเริ่มมานำแม่ครูมาตลอด แล้วก็แม่นว่าถูกบ่ถูกเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียส
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดบุญร่วมกันคือกันกับ เอฟ ซี นั่นล่ะค่ะ
ครับ
ก็ห่าลางเทื่อก็เป็นกลองยาว บางเทื่อก็เป็นนักร้องศิลปินห่าลางเทื่อก็เป็นหมอร้องหมอลำที่เลาเอานำมาถวาย
อืม ครับ
ถวายให้ปู่จั่งซี้ว่า
ครับก็
เออปู่มักบ่ ปู่สิเอาอิหยังงันจั่งซี้ เพิ่นเพิ่นสิออกให้จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่าก็มีมากหน้าหลายตาก็บ่แม่นว่าแต่พ่อหำ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี นะคะสิเป็นคุณชาติสุดท้าย ชาติชายถวายน้ำจั่งซี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็บ่ได้เอ่ยนามก็มีคุณแม่อิหยังก็เพิ่นนั่นก็เป็นเจ้าภาพกลองยาวว่าหั้น
อืม ครับผม คุณแม่
เออ คุณแม่มาแต่กรุงเทพนั่นล่ะค่ะอืมเพิ่นก็หรือว่าขอนแก่นนี่ล่ะ
โอ้มาจากกรุงเทพบ่ครับ
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นน่ะก็จ่ายเงินไว้หั้นนะ แต่อยู่ขอนแก่นแต่แม่ครูไปหนองสองห้อง
อ๋อครับ ครับๆ โอ้
ค่ะ เพราะว่าก็คือเพิ่นได้ร่วมบุญมาคือกัน
ครับผม
ค่ะ เทิงกลองยาวเพิ่นฝากมา เออ จัดให้ปู่แหน่เด้อ เทิงแม่เตียงค่ะ หลายผู้หลายคนบ่ได้เอ่ยนาม แต่ว่าก็ถือว่าเราเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ปัจจุปัจจัยแม่ครูก็นำไปสร้างค่ะ ทางวัด แม่นบ่พอก็ต้องขอปู่เพิ่มแม่ครูน่ะขอโชคขอหมานนำปู่นี่ล่ะ
ครับ <chuckles>
เพราะว่าแม่ครูยึดถือ
ครับ
ยึดเหนี่ยวในใจแม่ครูก็คือปู่ตาปู่ชีปะขาวนั่นล่ะค่ะ ปู่บุญคุ้มเราเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้มื้อเข้าพรรษาก็สิไปจำศีลต่อภาวนา
ครับผม
ไปเวียนเทียนนะคะ มื้อแลงก็ผู้ใดก็คิดใหม่ทำใหม่นะคะ กินเหล้าเมายาปู่เพิ่นก็ว่าลดซะก่อนค่ะเข้าพรรษาเนาะ
ครับผม
เฮ็ดเอาบุญเฮ็ดเอาบารมีเจ้าของ เสริมสร้างบารมีค่ะ แม่นว่าเราบ่ได้เฮ็ดเต็มร้อย เรายังเฮ็ดหน่อยหนึ่งก็ยังดี
ครับผม
มื้อเช้านี้ก็ คัน อั่น ลูกศิษย์ลูกหาก็ขึ้นมาคารวะปู่เนาะค่ะ ปู่ก็ว่าบ่มีเงินซื้อชุดขาวไป พ่อก็สิให้สิบหก หกบาท ให้คนละสิบหกบาทไปซื้อชุดขาวไปจำศีลภาวนาเด้อว่าซั้นเลาว่า
อ๋อ ครับผม ครับ มื้อวานนี้อั่น
<laughs> ปู่ตา
เอฟ ซี เพิ่นมาเพิ่นก็เอาของฝากมาหลายเนาะแม่ครู บ่ว่าจะเป็นหน่อไม้จั่งซี้ครับ
เออ แม่นเทิงบักนาว
ครับ ทุ่งนาว แล้วก็เป็น
บักนาวเป็นกระสอบเลย
เห็ดก็ไปเก็บมาให้สดสดมาฝากไว้ครับ <chuckles> ครับ
เออเห็ดลวกไว้แล้ว
ครับ <chuckles>
โอ้ เห็ด เห็ดขม
ครับ
แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ก็ซุปมื้อเช้าแซ่บอยู่ว่า
ครับแซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ครับ
แม่รัญญาเพิ่นก็มาดังไฟต้มเนาะค่ะ
ครับ
ต้มเป็นหม้อพู้นล่ะ ก็เฮ็ดไว้ห่า เอฟ ซี มาก็เฮ็ดต่อนแกงไว้ท่า
ครับ
สู่เพิ่นกินนะคะ
ครับ
ก็ช่วงนี้เราก็เข้าวัดฟังธรรมจักหน่อยค่ะ ภาวนาเพื่อ เพื่อว่าเราสิมีโชคมีลาภก็ว่าได้ เพราะว่าคนเราอยู่ได้ญ้อนความหวังเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แม่ครูก็ไป เออ เสริมสร้างบารมีเจ้าของเพื่อว่า เออ ใกล้จวดจ้อม่อใกล้หวยรัฐบาลไทยออก แม่ครูก็สิได้มาสรุปให้จั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขอพรขอโชคขอหมานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ คันเราบ่มีปัจจุปัจจัยเราสร้างหยังมันก็บ่สำเร็จ
ครับ
เราเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ดั่งใจนะคะ เราถวายได้อยู่ เราก็สะ ถวายได้อยู่สี่ซ้าห้าพันห้าร้อย
ครับ
เราก็บ่สามารถสิสร้างเป็น
สิสร้างได้ครับ
เอ้อ เป็นมหาเจดีย์ได้
ครับ
แล้วก็มีอย่างเดียวที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ เพิ่นก็สิเอิ้นใบไม้ใบไหลเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็เป็นทรัพย์สินเงินทองของของเมืองมนุษย์เนาะ
ครับ
ของเรา เราก็ขอพรเพิ่นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็บ่เคยลบหลู่เพิ่น อือ เพิ่นก็มองเห็นคือกันว่าเราเฮ็ดด้วยใจจริงใจใสศรัทธา เอฟ ซี คือกัน ผู้เพิ่นเคยร่วมบุญนำแม่ครูมาก็บ่ต้องท้อถอยน้อยใจ อย่าคิดว่าทำบุญไปแล้วคือบ่เห็นผล มันบ่ทันเกิดนะคะ บางเทื่อบางทีมันก็สิเกิดทันทีก็บ่ได้
ครับผม
ผู้ลางคนว่าคือปล่อยให้ทุกข์ให้ยากแท้ ปู่คือบ่ช่วยจั่งซี้นะ
ครับ
เราก็สิโทษแต่ปู่บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบารมีเราก็ต้องเสริมไปนำ คือการปฏิบัตินี่ล่ะ ค่ะ ห่าลางเทื่อเราบ่มีโอกาส เราเป็นแม่ค้าแม่ขายแม่นบ่
ครับ
เราก็บ่มีโอกาสได้ไปใส่บาตรทำบุญจั่งซี้ แล้วก็บัดนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ครูสร้างมหาเจดีย์หรือว่าสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากขอร่วมนำจั่งซี้
ครับผม
ยกมือใส่หัว แต่ว่าเราก็ยังมีส่วนนะคะ เรายังมีส่วนว่าได้สร้างจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าดีอยู่ดอกค่ะ เราก็ห่าลางเทื่อมันก็บ่ได้ดั่งใจเดะ ทานไปมื้อนี้เราสิได้สิ้นเดือนก็บ่แม่นนะคะ
ครับผม <chuckles>
แม่ครูก็เฮ็ดมาโดน เฮ็ดมาหลายปีนะคะแม่
ครับ ก็สะสมบุญครับผม
ค่ะ แม่ครูก็ เราก็บ่ต้องหวังสิ่งอิหยังตอบแทนดอก คือเราทำบุญไปอะ ถ้ามันสบายใจเราก็เฮ็ดถ้าเราบ่สบายใจเราก็บ่เฮ็ด
ครับ
ก็เท่านั้นเนาะค่ะ
ครับ
แล้วการตัวเลขตัวเบอร์คือกัน เลขคำนวณแม่ครูนี่ แม่ครูก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
ครับผม
ให้ว่าเป็นสะพานบุญให้ เป็นแค่แนวทางให้พินิจพิจารณาด้วยตัวเองเนาะค่ะ พร้อมกับปู่เลาเว้า เลาก็เว้าเป็นปัญหาจั่งซี้นะ
ครับผม
เลาก็ว่า เออ พ่อก็สิให้คนละเก้าสิบจั่งซี้
ครับ
เราก็ไปตีเป็นตัวเลขจั่งซี้น่ะค่ะ เราก็ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เออ แม่ครูลืมโชว์น่ะเห็นบ่ยิ้ม
ครับ <chuckles>
ได้หน้าสามตัว
เออ
<laughs> ไปตรวจพ้อแหม
ครับ
อยู่ไสน้อ
ได้หน้าสาม ตัวอีกแล้ว <laughs>
ได้ตั่ว ปู่ยังประทานให้เรื่อยอยู่เดะจะว่าบ่ได้เด้อ
ครับ <chuckles>
เออ ปู่ก็ให้เรื่อยอยู่ค่ะ แม่ครูก็ได้เรื่อยอยู่ แม่นเอาไปไว้ทางไหนน้อสองอันนี้ ตรวจบ่ทันแล้วมันลายตาก่อน <laughs> ว่าสิเอามาอ้างเลยบ่เห็นดอกบาดนี้เสียแล้ว
ครับบ่เป็นหยังครับ
ค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะแม่ครูก็ได้
ครับ
หน้าสามตัว ผู้ลางคนบ่ทันตรวจนะว่าสิให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ครับ
สิว่าเพิ่นสิเอาถิ้มก่อนนะ
ครับผม
ว่าเจ้าของบ่ถูกเนาะข้อย
เออโชคดี
<chuckles> เบิ่งดีดีครับ
<laughs> เออ
คือเห็นเอฟ ซี เห็นมาแล้ว สอง ปี ว่าเจ้าของบ่ถูก
เอาไปถิ้มก็มีเนาะค่ะ
ครับ ที่อยู่ทางภูเก็ตครับ
อืม
สอง ปีไปตรวจถูกรางวัลที่ สอง เราที่ครับ ได้ขึ้นมาหาปู่อยู่ซุนั้น ครับ
เออ รางวัลที่สองบ่เฮ้ยเยี่ยม
ครับ ส ที่ สอง ครับ ตัวนั้นถูกซ
เออพอได้ขึ้นมาหาปู่เนาะ
ครับ ถูก สอง ใบครับ ปีนั้นผมจำ
อันว่าเจ้าของบ่ถูกน่ะก็โดน
ครับ
ซั่วเพิ่น เพิ่นบ่ตรวจเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าบ่ได้แล้วก็แล้ว เอาเฮ็ดได้สิขึ้นเงินได้บ่เห็นใบ โอ้ นี่เด้ หกหนึ่งแปด
<chuckles> ครับ <chuckles>
นี่เด้
ครับ อา ครับสอง
ขึ้น
ใบครับอา
พู้นล่ะแม่ครูไปขึ้นเงินเด้อค่ะ
ครับ <chuckles>
สิตรวจอีกก่อนห่าได้ อั่น หน้า รางวัลที่สอง <laughs> รางวัลใกล้เคียง
ครับผม
ก็สิตรวจไปเรื่อยเรื่อยหั้นล่ะ เพราะว่ามันบ่ทันหมด
ครับปู่ให้โชคอีกแล้วครับนี่ <chuckles>
ค่ะ
ครับเลขหน้าสามตัวนะครับ
แม่ครูเฮ็ดได้ เป็นหยังคือหยิบสิบแปด เพราะว่าปู่ให้หนึ่ง
ครับ
โอ้บ่แม่นปู่อั่น
เลขหน้า
อั่น อั่น แม่ครู อั่น อั่น คำนวณมันได้หนึ่งกับหกแม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
แม่ครูก็เลยว่าอันใดมีหนึ่งแม่ครูก็เลยดึงหนึ่งแปดหนึ่งหกจั่งซี้ หนึ่งเก้าว่าหั้นน่ะค่ะมันมีหนึ่งแปดก็สิได้
ครับ
มันเลยเป็นเลขท้าย อั่น เลขหน้าสามตัว หาจั่งใดก็แม่ครูขอให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ ซุผู้ซุคน ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยซุคนเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรง เจริญเจริญค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ ครับ แอดยิ้มกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับเพราะว่าแอด จะ ครับลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับพี่คุณน้องก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า ครับ เอฟ ซี ท่านใดครับมื้อนี้ครับได้เบิ่งคลิปมื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นถือว่ามื้อเป็นมื้อวันพระใหญ่เนาะครับเนาะคือมื้อเข้าพรรษา ครับผมอ่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับก็คือแม่ครูเฮาบอกกันละครับอ่าอันใดเฮาก็สิให้ลดลดลงอ่าเพื่อปฏิบัติตัวนะครับให้อ่า อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะครับเนาะสร้างบุญสร้างศีลภาวนาตัวเจ้าของครับอ่าสะสมบุญครับผมก็คือบุญเฮาเฮ็ดจังซี่ครับก็คือแม่ครูว่าคันสิเฮาให้มันเฮาได้กะทันหันมันก็เป็นไปบ่ได้ก็คือแม่ครูเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างมาครับแม่ครูก็เฮ็ดมาโดนครับส่วนสิได้อ่าบุญจุดนี้เนาะครับเนาะส่วนสิได้โชคได้ลาภอ่าเฮาก็คอยสะสมบุญไปเรื่อยๆครับผมก็คือสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรสิครับคันเพราะว่าครับเฮาก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับเฮาก็ต้องคอยช่วยกันสะสมบุญไปเรื่อยๆอ่าเฮาก็สิได้บุญได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน ครับผมอ่ามื้อนี้ครับก็มีอ่า เอฟ ซี เนาะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นทางอ่าพี่มงคลชัยพี่อ่าหลายผู้หลายคนครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพอ่าครับแล้วก็เพิ่นก็มาคารวะปู่หรือว่านางก๋วยเตี๋ยวจังซั่นนะครับอ่าเพิ่นก่อนเพิ่นสิกลับบ้านกลับซองครับหรือว่าจ้อยร้อยเอ็ดจังซี่ครับหมอลำจ้อยร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็มาคารวะปู่ก่อนกลับบ้านกลับซองก็ขอให้เพิ่นเดินทางโดยกลับบ้านด้วยความปลอดภัยบ่ว่าจะเป็นอ่าพี่ห้อยสังเนาะครับก็ได้ลาปู่กลับบ้านแล้วอ่าครับไปไปภาวนาเนาะครับเนาะอ่าครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยและก็อ่า เจ้อ่านางดอกไม้อ่าเอิ้นง่ายๆเนาะครับเจ้ยิ้มก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ ครับเพิ่นก็สิเดินทางไปต่างประเทศเนาะครับอ่าให้เดินทางด้วยความปลอดภัยสุขๆมันๆครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับเมื่อวานนี้ครับที่แม่ครูเพิ่นจัดบุญเป็นนาให้นาหน้าพร้อมกับอ่าแม่นสิยากปานใดครับ เอฟ ซี ก็มาซอยงานเนาะครับมาร่วมงานครับบ่ว่าจะเป็นโรงทานนั่นโรงทานนี่ทุกโรงทานเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ที่เฮ็ดโรงทานมาครับด้วยใจบริสุทธิ์เนาะครับเนาะครับบ่ว่าจะเป็นโรงทานทางกรุงเทพครับเป็นโรงทานอ่าน้ำยาล้างจานหรือว่าอ่า อ่า ได้น้ำยาซันไลต์นี่ครับที่เพิ่นเฮ็ดมายี่สิบกะลังครับอ่าแม่ครูก็แบ่งอ่าไปวัดป่าบ้านเมิดแหน่เฮ็ดโรงทานแล้วก็วัดสาสนุบุญวรารามแหน่นะครับเนาะเทื่อละหกลังเทื่อละสี่ลังครับเนาะเพื่อก็เพื่อ เอฟ ซี ก็เห็นแล้วก็สะอ่อนเนาะครับด้วยอ่าใจบุญของเพิ่นที่นำอ่าของมาเฮ็ดเป็นโรงทานครับบ่ว่าจะเป็นโรงทานไอศกรีมครับก็หลายผู้หลายคนนะครับสามถังเมื่อวานนี่ครับไอไอศกรีมแล้วก็ อ่า อ่า เอฟ ซี อ่าจากเขาอ่าร้านข้าวต้มกุ้ยทางกรุงเทพครับเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดไข่อิหยังบุครับอ่าไข่ม้วนอ่าครับผมเพิ่นมานอนเฮ็ดสองคืนแล้วก็นางก๋วยก๋วยเตี๋ยวครับอ่าครับก๋วยเตี๋ยวปูตาแจกฟรีเก้าเก้าเจ็ดก็อย่าลืมนะครับเด้อสายาตัวปักใหญ่เนาะครับเนาะแล้วก็หลายสิ่งอ่าหลายโรงทานครับที่เมื่อวานบ่ว่าจะเป็นตำส้มอ่าทั้งอ่าคุณแม่ทั้งน้ำโสมครับแล้วก็ขอบบุญขอบคุณครับ เอฟ ซี เนาะครับบ่ว่าจะเป็นเสียทั่วงอกจังซี่ครับอ่าเพิ่นก็เฮ็ดโรงทานปลากระป๋องเนาะครับเนาะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณและความกับเก็บเฮ็ดอ่ามาฝากทางทีมงานทางหอได้อยู่ได้กินได้แกงพร้อม ครับผมอากาศสุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับเฮ็ดอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานครับการเงินหรือว่าอ่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับพ่อค้าทั้งขายของขายหยังเสียก็ได้ก็เจริญรุ่งเรืองทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาครับนำอ่าคุ้มครองลูกหลานทุกผู้ทุกคนกลับบ้านกลับซองให้ด้วยความปลอดภัยเนาะครับเนาะครับมื้อแลงครับก็อย่าลืมไปนะครับเนาะไปวัดไปว่าไปเวียนเทียนทอดเทียนซุมื้อนี้มีบ่บุนะครับเนาะอ่าครับเพราะว่ามันก็ไปตามยุคตามสมัยมันครับผมอืมก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับอ่าโชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับมื้อเช้านี้ครับ F อ่าปู่ครับเซ็นลายเซ็นให้อ่า เอฟ ซี เพิ่นที่ไปประเทศทางอเมริกาพุ่นนะครับอ่าเซ็นไปฝรั่งเบิ่งแอดยิ้มเบิ่งว่ามันอ่าหกสิบนะครับหกศูนย์ศูนย์หกนี่ล่ะที่เป็นลายเซ็นเพิ่นหรือว่าเก้าสิบนี่ล่ะครับเฮาก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับอ่าสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ลูกหลานขององค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตา และก็แม่ครู่หอมหวนครับทุกผู้ทุกคนครับหรือว่า เอฟ ซี ของแอดยิมทุกผู้ทุกคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับสุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ